ครับผมสวัสดีครับพี่ครับผม สะดวกไหมพี่ ครับผมขออนุญาตครับจากร้านฮิปโปร้อยเอ็ดครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงติดได้ไหมพี่
ได้ครับ
หนีบเลยครับ โอเคครับเห็นบอกว่าชุดนี้ตัวเล็กๆใช่ไหมพี่ตัวนี้
ครับผม
อลังการมากนะผมฟังเสียงแล้วประทับใจมากครับผมวันนี้ครับผมเป็น
ครับ
อะไรบ้างครับพี่ใน system นี้มีอะไรบ้างครับผม
system นี้ก็มี ผมใช้ mix
ใช้ mix เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็น M32 ครับ
M32 เนาะ
ก็คือ เปิดแค่2 channel แต่ผ่านดิจิตอล ครับผมแล้วก็ตู้ก็จะเป็น
ครับผม
line array เป็นดีไซน์แบบ คือดีไซน์นี้มีมานานแล้วแต่ไม่ค่อยฮิตในประเทศไทย
ไม่ค่อยฮิตกันเนาะในประเทศไทยนะขออนุญาตเดินไปดูใกล้ๆได้ไหมพี่ครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์ที่หนึ่งครับผมตู้
ใช่ครับ ได้เลยครับ
sub นี่เป็นรุ่นอะไรครับพี่ตัวนี้
ตู้ sub อันนี้ผมจะตั้งชื่อซีรีส์ว่า S Line ครับ
S Line เนาะ
S S S R Line
S Line เนาะตัวนี้เป็นขนาดกี่นิ้วครับพี่
ครับผม 18 นิ้วครับ
18 นิ้วเนาะ
1 ดอก
อ๋อ
ครับ
ครับผมตัวนี้ พอจะบอกดอกได้ไหมครับเป็นรุ่นอะไรหรือเป็นของอันนี้เลย
ดอกเป็นของมันเองเลยครับก็คือว่าผมสร้างตู้จากดอก
อ๋อครับผมก็คือ
ครับเป็นดอกที่สั่งขึ้นมาเองครับสั่งเอง
เรามีดอกแล้วก็มาทำตู้ใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับผมเป็นเจ้าของตู้ส่วนเสียงกลางล่ะครับพี่
ใช่ครับ เสียงกลางเป็น8 นิ้ว2 ดอกครับแล้วก็ driver 2ตัวครับแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใส่
8 8นิ้ว
linking แขวนมา
อ๋อครับผม
ครับปกติมันจะแขวนได้
ก็คือในการตั้งนี่ต้องตั้งท่านี้อย่างเดียวใช่ไหมพี่หรือยังไงก็ได้ใช่ไหม
คือตู้ทั่วไปเนี่ยตูดจะเป็นองศา5 องศา
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยเวลาเราจะเอียงองศามันจะ ฉีกหน้าลงมาแทนเหมือน Meyer Sound
ครับผม
ครับผมประมาณนั้น
ดอก8 นิ้ว2
ใช่ครับ
driver 2
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากส่วนขุมพลังนะพี่ในเซตนี้ใช้เป็นอะไรบ้างพี่
ขุมพลังตอนนี้ ยังเป็นรุ่นทดลองอยู่ครับ
รุ่นทดลองเนาะ
ใช่ครับก็ยังเป็น power ที่สั่งทำเข้ามาแต่เป็นรุ่นทดลอง
ครับผมแล้วก็ processor ก็เป็นมารานี่เนาะมารานี่ตัวนี้ก็จะเป็น
มานี่ครับใช่ครับ
DPA 260P นะครับ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็คือ power ทั้ง2แท่นก็ใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช้แค่แท่นเดียว
แท่นเดียวเนาะ4 channel เล่นที่4 โอห์มเนาะตัวนี้
ใช่ครับ ก็คือ 4โอห์มใช่ครับ
ครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจตู้อย่างนี้นะครับผมบอกว่า ในชุดทั้งหมดนี่มีของพี่นี่แหละครับผมแปลกตาดีครับผมแล้วก็เห็นบอกว่าเสียงสุดยอดมากครับเสียงอยู่ฟังสุดยอดมากโอเคครับถ้าเกิดว่ามีใครสนใจตู้ตัวนี้นะครับติดต่อช่องทางไหนได้บ้างพี่ขออนุญาตนิดนึง
<laughs> ใช่ครับแปลกเลย ครับ ช่องทาง Facebook นะครับ
Facebook ครับผม
Box Speaker Win ครับแล้วก็เบอร์โทร 062-385-3858
ต่อไปเป็น
ครับชื่อว่า
นะครับ
MP Power นะครับ
บริษัท AIW ครับ
จากขอนแก่นนะครับ
ครับผมได้ครับก็คือ
ถ้าใครจะ present นะครับเราจะรวม
อยู่ที่ สุรินทร์เราใช่ไหมครับผม
ใน 4นาที
ผมอยู่สมุทรสาครครับ
โอ้สมุทรสาครมาตั้งแต่สมุทรสาครเลยใช่ไหมครับ
เลยนะครับผมเราจะจับเวลาทันที
ใช่ครับ
พี่ตัวนี้โอ้โหใครสนใจนะครับ
คือเรา present นะครับผมเชิญครับ
ครับ
ติดต่อพี่เขาได้เลยครับผม
ได้ครับ
ครับผม
การันตีเสียงดีแน่นอนขอบคุณมากครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
ผม
MP
ครับ
ครับผม
Power
สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผมตัวแทนจากบริษัท AW Audio นะครับ วันนี้เอาตู้ line array หน้าตาจะดูแปลกๆเลยนะครับ เป็นตู้ line array ที่สามารถนำไปใช้ข้างละ1ใบ แล้วก็ ออกแบบให้เล็ก ทั้ง sub และ เสียงกลางนะครับให้ขนย้ายง่ายและใช้งานได้จริงครับ ลองฟังดูครับ
ลองมาฟังดูครับผมใบ